โอ้ยตอนนี้ตนผาซ้ำยอดลืมเอามีดมา <laughs> บ่มีแนวปาดบักนาวบักกอกพี่น้อง ระหว่างนี้ก็รับยำหมูยอจากร้านรองเท้าควีนก่อนก็แล้วกันครับผม คุณนะ ตอนหมูยอนะพี่น้องอ่อนซอนเก่ง เขาแถวพี่น้องเขาแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเก่งเหลือโรงพยาบาลเลยนะคุณนะ ตามคิวกันดีเก่ง สุดยอดสาธุกับทุกเจ้าครับผมสาธุกับทุกเจ้าครับโอ้ลงทานมาแต่ได้เนาะบัดเนี่ยมึงยำยุมยำ
นี่มาแต่บ้านเลยครับ
อันนี้ลงทานมาแต่บ้านปากสมโอ้ปากสมที่ว่าเจ้าข้าวผัดมานะตี
ครับผม
อ่ะแล้วข้าวผัดไปได้แล้ว
หมดแล้วครับ
โอ้ยข้าวผัดเหลือแต่วิญญาณมันบัดเนี่ยพี่น้อง
ข้าวผัด 200 กล่องหมดแล้วขายดีมาก
ข้าวผัด 200 กล่องโอ้ยให้ดูหน่อยดูข้าวผัดหน่อย
ครับ
อันนี้คือข้าวผัดจากปากชมบ้านยังกับปากชมนะ
บ้านเลิงครับ
โอ้บ้านเลิงห้วยบ่อซืนครับบ้านเลิงห้วยบ่อซืนได้ข้าวผัดได้แตงโมโอ้แต่ปากแตงโมกับปาดบ่ทัน
บ้านเลิงห้วยบ่อซืน
ระวังปาดมือนะครับ <laughs> ขายดีจังเนาะมาฮอดละยุมยำยุมยำโอ้เพิ่นว่ามาเอาข้าวผัดเด้อสลงมาเบิดจอยพี่น้อง
ขายดีจังครับ
<laughs> จากบ้านเลิงห้วยบ่อซืน โอ้ได้นมมาหอมตีนะครับโอ้ได้ถึงนมได้ถึงแตงโมได้ถึงข้าวผัดได้ถึงน้ำขายดีมากแตงโมก็ปาดไปเรื่อยๆครับปาดไปเรื่อยๆผ่าไปเรื่อยๆขายดิบขายดี
คลิปช่องไหนเนาะครับเนี่ย
เสียงอึ่งเที่ยวเลย
โอ้เสียงอึ่ง
ฝากกดติดตามนะเด้อ
คลิปดังเลยด้วยนี่เนาะผม
โอ้บ่เป็นนะครับขอบคุณครับบ่เป็นนะโอ้แตงโมนี่ก็จับเองเอาเองเลยเนาะ <laughs> สุดยอดครับผม เพิ่นมีน้ำใจสิปั่นเขาพัดให้มาบ่เอาบ่เป็นหยังดอกสนอก <laughs> ทางผาขาวก็ยังตำส้มตำต่อโอ้บ่แม่นเอราวัณเอราวัณยังตำส้มตำต่อครับผม มีดเมื่อมาแล้วที่มีดนะ <laughs> โรงทานลืมมีดพี่น้องโรงทานผาสามยอดลืมมีด <laughs> โอ้คนหล่อส้มตำก็มีเด้อพี่น้องเรือปากยางปากยางทาลีวากับวาสิมาบ่หันฮอดเทียปากยางทาลีโอ้เลยสิได้บ่ได้ทายให้เพิ่นเด้อเพิ่นสิมายามได้เนาะปากยางเนาะ ปาดบ่หันเบิดเดี๋ยวพี่น้องมาอีกแล้วมื้อนี้บ่เป็น 6-7 เจ้าแล้วติ
มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว
อันนี้มาจากไหนครับเนี่ยมาจากไหนครับเนี่ย
ผาขาวค่ะ
ผาขาวบ้านหยังครับผาขาว
บ้านคันทองสมศักดิ์พัฒนาค่ะ
โอ้ บ้านทันทองสมศักดิ์พัฒนาเอาอย่างมาเนี่ยมื้อนี้นะ
มีผัดกะเพราหมกหน่อไม้ผัดหมี
ผัดกะเพราหมูครับ
่ชมพู
จะดูไหมคะ
กับน้ำข้าวเหนียว
จะดูไหมคะจะเอาขึ้นไหมให้ดูไหมคะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับผมมีข้าวเหนียวมีผัดหมี่มีหมกหน่อไม้มีผัดกะเพรา
จ้า
ค่ะ
โอ้ผัดกะเพราทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวเลยติ
จ้า
ค่ะ
บาดโต
จะข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าก็มี
จ้า
ปาดบ่ทันลงโหลดเทียพี่น้อง
ถ้าได้ลงเทียค่ะ
หาหม่องลงอยู่เนาะ เพราะว่าตอนนี้ วันนี้โรงทานมาเยอะมาก เคยมาแล้วแม่นบ่ครับนี่นะ
มาที่นี่แหละค่ะ
โอ้
11 ใช่ไหม ประมาณนั้นน่ะ
11 เดือนเนี่ย จ้า เดือนนี้มาสองเทื่อแล้ว
จ้า
ป๊าด มามักทำบุญครับพี่น้อง <laughs> เดือนเดียวมาสองครั้งแล้วพี่น้อง จากผาขาว สมศักดิ์พัฒนาทานทอง โอ้ย ขอบคุณหลายๆ สาธุนะครับ สาธุเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับผม